มาชมผลงานวันนี้ดอกอะไรทุกคน โอ้ยวันนี้มีก้านวันนี้สวยเด้อวันนี้สวย เติมพลังก่อนเลย ไปสู้ๆวันนี้จะได้ดอกอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน ได้ดอกอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันดูสายตาที่เธอมองมาสายตาที่มองมา วันนี้จะได้ลูกอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้มีกล้วยแล้ว ไปวัดก่อนไปวัดอีกหนึ่งขีดก่อนเลยเดี๋ยวมากินอีก2ลูก ขีดละ2ลูกนะคะ เอ๊ สวัสดีพี่น้ำผึ้งค่ะ โอ้วันนี้เส้นติดกันมากเลย โอ้ชนกล้องไม่ได้มองมาแต่หักกล้วย ไปเอา2ลูกทีละ2ลูก โอ้โหวันนี้เส้นแบบว่ายุบยับอ่ะ ไปกัน ตวัดคู่กันเอาให้ป้อนใส่ปากอีกอ่ะ ไป วันนี้จะได้รูปอะไรทุกคนวันนี้ก้านเยอะมากนะคะ ติดสินบนเจ้าพนักงาน ลุ้นเธอมากแจง ได้3ดอกแล้วนะคะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดโต๊ะแล้ว หมดไปแล้ว2หวี มีมองถือผู้กันยังหันมามองกล้วยอีก วันนี้กล้วยสุกพอดีเลยกำลังสุกอร่อยเลย รู้สึกว่าคุณจะเริ่มบุกมาหนักแล้วนะคะ รอบนี้ว่าจริงไม่ว่าทิพย์ เก่งเก่งเก่ง วันนี้ไม่มีสาหร่ายใช่ไหม โอ้โห6ลูกแล้วลูก อะไรติดสีติดสีป่ะ เอาก้านเอาใบเอาใบไม่ใช่ก้าน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะวาดใบ ช่วย สวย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  กล้วยหมดแล้วนี่4หวี เฮ้ยวันนี้มีก้านด้วยวันนี้มีก้าน โอ้มีใบวันนี้มีใบ ไปเราเส้นเดียวเลย ใจเย็นๆลูก ไปมาอีกแล้วมากินอีกแล้ว รู้จักสลาไหม เติมอีกอันนึงก็พอแล้วนะตรงดอกสุดท้าย มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเราดูมองก็บังอยู่ หมดแล้วซีวีหมดเกลี้ยงเลย ได้มะม่วงไปด้วยกล้วยหมด กล้วยหมดเลยแถมมะม่วงไปแทะก่อนแป๊บนึง ไม่กินเม็ดค่ะแจงบอก วันนี้นานหน่อยนะคะเนื่องจากกำลังแทะเม็ดมะม่วงอยู่ ก็แค่นี้ก็สวยแล้วนะคุณเติมตรงไหนอีก ว้าว เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปแล้วหนีไปแล้วเสร็จแล้วไปเลยเอาไปไม่หันกลับมาเลย เอาดูสิจิตรกรเราน่าจะหิวน้ำวันนี้คอแห้งกินกล้วยไป4 หวีมะม่วงอีก1 ลูก จิตรกรเราหิวน้ำค่ะคอแห้งมาชมผลงานวันนี้ดอกอะไรทุกคนโอ้ยวันนี้มีก้านวันนี้สวยเด้อวันนี้สวย วันนี้สวยจึ้งมาก ดอกทิวลิป มีก้านด้วย โอ้ยสวยสวยสวยวาดสวยขึ้นทุกวันเนาะเนาะเนาะ เดี๋ยวเราวาดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะมีเวลาอีก ฮะ เหลืออีก2 แผ่นวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่8 9 10พอดีอีก2 แผ่นพอดี ได้ไป6 รูปบ่ ได้ไป6 รูปนะคะ อ่ะกินน้ำไปก่อนนะคะจิตรกรน้อยของเรา สวยงามมาก